ထိုးတယ်ချင်းတယ်ငံတယ်စက်တယ်ခါတယ်စိတ်တယ်စားတယ်အယဘ၆မြို့ထိုင်းလုံးနေဘယ်လိုခေါ်ကြလဲသိကြပြီလားမသိပေဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဗီဒီယိုလေးကိုအဆုံးထိကြည့်ပေးကြပါတော့ပထမဆုံးအယဘဆိုတာကိုလတ်ချားနတ်ချားအယတာဗောနောချိုးတယ်ဆိုတာကိုหวานหวานချင်းတယ်ဆိုတာကိုပြေียวပြေียวငံတယ်ဆိုတာကို เค็มเค็มสดใสสุดเราเด้ยวยเผ็ดเผ็ดสดใข้าวใสสุดเราขมขมใสเดือสุดเรา,เรามันมันมันฮีเดือสุดเราด้วเลียดเลียดงาใบป,ปี่ในบีงาใบว่านในบีสุดโรชีนด้วยอิ่มแล้วอิ่มแล้ว กลูวอแพเโชเซอาตาลโจินะลูชินเอยากได้รสชาติหวานมันอยากได้รสชาติหวานมันงาโชเซอาตารลโรจินะสวัสดีจีไปเลด้วยชื่จุแมาดีมลเลเช่นแล้วถ้าวิดีโอเรียนมาไปสนใจเมงบ๊ายบาย